สวัสดีครับเพื่อนๆและเพื่อนๆนักสะสมเหรียญทุกๆท่านนะครับ วันนี้มีโอกาสจะมารีวิวเหรียญสองบาทสีทองนะครับสองบาทสีทอง เอ่อเป็นเหรียญของ รัชกาลที่เก้านะครับเป็นเหรียญรัชกาลที่เก้านะครับสีทองนะครับเหรียญสองบาทหมุนเวียนกันที่ใช้กันปกตินะครับแต่ช่วงนี้น่าจะหายากหน่อยนะครับเพราะว่าอาจจะเก็บเข้ากองกระสอบไปบ้างนะครับเป็นจะเป็นเหรียญของรัชกาลที่สิบมากกว่านะครับส่วนเหรียญรัชกาลที่เก้านี้ก็จะค่อนข้างจะหายากขึ้นนะครับเหรียญรุ่นนี้ก็จะมีตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบ นะครับนะครับ เหรียญนี้นะครับเหรียญนี้นะครับเป็นเหรียญ ที่ใช้หมุนเวียนกันทั่วไปในปัจจุบันนะครับนะครับ ก็ยังมีให้เห็นบ้างนะครับแต่ค่อนข้างจะ ดูยากหายากขึ้นนะครับเพราะว่านักสะสมบางท่านก็เก็บกันนะครับเก็บกันแล้วแล้วก็บางทีก็ เก็บเข้ากองกระสาบเพื่อจะไปหลอมทำผลิตใหม่นะครับ นะครับ เหรียญนี้เป็นเหรียญที่ ติดอันดับนะครับในการหายากเหรียญหนึ่งนะครับเหรียญหนึ่งพศหนึ่งนะครับนะครับ เหรียญนี้นะครับเหรียญนี้นะครับ ด้านหน้าก็เป็น พระบรมรูปนะครับ พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชนะครับนะครับ รัชกาลที่เก้านะครับนะครับ ก็มีข้อความว่าภูมิพลอดุลยเดชนะครับแล้วก็ข้อความว่ารัชกาลที่เก้านะครับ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 ดูกันชัดๆนะครับ นะครับ ด้านหน้านะครับนะครับ ขอบก็ก็จะเป็นขอบเอ่อ เป็นขอบเฟืองสลับเรียบนะครับนะครับนะครับ นะครับ นะครับนะครับ นะครับเป็นขอบเฟืองสลับเรียบนะครับเหรียญนี้นะครับ เอ่ออันนี้มีอยู่เป็นเหรียญที่หายากนิดนึงนะครับมีอยู่สี่เหรียญนะครับมีอยู่สี่เหรียญ ครับ แต่อยากรู้ว่าเหรียญ มาชมด้านหลังกันนะครับ ด้านหลังก็จะเป็น พระรูปพระบรมบรรพตนะครับ วัดสะเกศนะครับ มีข้อความว่าประเทศไทยนะครับประเทศไทยนะครับราคาสองบาทนะครับมีเลขไทยก็เลขอาราบิกนะครับ เหรียญนี้มีความแตกต่างอยู่นิดนึงครับ เหรียญนี้เป็นเหรียญพศนะครับ สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด นะครับ เป็นเหรียญพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด นะครับ สืบเนื่องมาจากว่านะครับ เคยประกาศใช้เหรียญสองบาทเนี่ยมาตั้งแต่ปีตั้งแต่วันที่สิบห้ากันยายนสองพันห้าร้อยสี่สิบแปดนะครับ จนถึงวันที่ห้ากุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ดนะครับได้มีการนำเหรียญสองบาทนะครับเอาออกมาใช้นะครับ โดยเป็นเหรียญที่ทำมาจาก วัสดุนิกเกิลบริสุทธิ์เคลือบเหล็กนะครับชนิดคาร์บอนต่ำนะครับ มาเป็นเปลี่ยนมาเป็นคาร์บอนนะครับเหรียญอลูมิเนียมบรอนซ์นะครับ นะครับ เพื่อเพื่อให้ ประชาชนเนี่ยแยกออกนะครับแยกความแตกต่างระหว่างเหรียญบาทกับเหรียญสองบาทนะครับก่อนหน้านี้จะเป็นเหรียญสองบาทที่เป็นเหรียญเงินนะครับซึ่งคล้ายคลึงกับเหรียญหนึ่งบาทมากนะครับ ก็เลย หยุดการใช้เหรียญหนึ่งสองบาทรุ่นเป็นสีเงินออกไปนะครับหรือหยุดผลิตออกไปนะครับแล้วก็ อาจจะเรียกเก็บเข้าไป ไม่มากก็น้อยนะครับนะครับซึ่งหายากมากตอนนี้นะครับก็มาเป็นเหรียญ เหรียญตัวนี้ครับเหรียญอลูมิเนียมบรอนซ์นะครับนะครับเพื่อให้ประชาชนนะครับได้แยกออกนะครับว่า เอ่อเป็นเหรียญสองบาทกับเหรียญหนึ่งบาทเหรียญหนึ่งบาทจะเป็นสีเงินเหรียญสองบาทจะเป็นสีทอง เพื่อก่อนหน้านี้ก็มีการสับสนกันกับของพ่อค้าประชาชนนะครับที่ว่าสับสนกันนะเหรียญระหว่างเหรียญสองบาทกับเหรียญหนึ่งบาทนะครับนะครับแล้วก็เปลี่ยนพระบรม หน้าเหรียญใหม่พระบรมฉายาลักษณ์ของพระบาทสมเด็จ พระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชให้มันใกล้เคียงกับยุคปัจจุบันมากที่สุดนะครับนะครับนะครับ เหรียญนี้ก็เป็นเหรียญปีห้าหนึ่งนะครับปีห้าหนึ่งนะครับที่ ต่อจากปีห้าศูนย์ที่เลิกใช้นะครับ นะครับเลิกใช้เหรียญเงินนะครับเหรียญนี้นะครับ ค่อนข้างจะหายากนะครับสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ดนะครับค่อนข้างจะหายากนะครับ นะครับ มีนักสะสมหลายท่านตามหาอยู่นะครับแล้วก็ เหรียญนี้นะครับที่ว่าหายากคือผลิตอยู่แค่สิบล้านนะครับสิบล้านกับ สี่พัน เหรียญเท่านั้นนะครับ สิบล้านกับ สี่พัน เหรียญเท่านั้นนะครับ นะครับอันนี้เป็นเหรียญสองบาทหมดนะครับปีห้าหนึ่งหมดนะครับปีห้าหนึ่งทั้งนั้นนะครับ มีโอกาสได้สะสมได้ จัดไว้อยู่มีอยู่สี่เหรียญนะครับมีอยู่สี่เหรียญนะครับนะครับ มีอยู่สี่เหรียญนะครับก็ได้โอกาสเอามารีวิวให้เพื่อนๆดูกันนะครับเหรียญที่ว่า เพื่อนๆท่านใดนะครับมีสะสมอยู่นะครับเหรียญสองบาทของรัชกาลที่เก้านะครับแคะมาดูนะครับว่ามีปีห้าหนึ่งหรือเปล่าครับถ้ามีปีห้าหนึ่งอ่า อยากจำหน่ายออกก็ไปจำหน่ายได้นะครับมีเพจที่รับซื้ออยู่นะครับราคาเกินหน้าเหรียญแน่นอนนะครับราคาเกินหน้าเหรียญแน่นอนนะครับราคาที่ไม่ผ่านการใช้งานได้ตกเหรียญเรื่อง แปดสิบถึงเก้าสิบ บาทเลยนะครับ สำหรับเหรียญที่ผ่านการใช้งานก็ลดราคาลงไปนะครับแต่สำหรับ วันนี้น้องไม้เอามาให้ชมเฉยๆนะครับมารีวิวให้ชมเฉยๆไม่รับซื้อหรือว่ามาจำหน่ายประการใดนะครับเอามาให้ชมว่าเหรียญสองบาทปีห้าหนึ่งเนี่ยนะครับเป็นยังไงนะครับแต่มีความแตกต่างตรงนี้นะครับนะครับเนี่ยถ้าถ้าเป็นเหรียญเงินนะครับขอบตรงนี้นะครับขอบตรงนี้จะหนากว่าขอบเอ่อของ เหรียญ ปกตินะครับบางท่านนะครับบอกเหรียญหายาก ก็เอาแอบไปชุบ เอาเหรียญเงินมาชุบ นะครับหรือว่าเอาอันนี้มาชุบชุบมานะครับดูสังเกตนะครับว่านะครับ ขอบตรงครับขอบนะครับ ขอบตรงที่บอกนะครับว่าความแตกต่างนะครับจะไม่เหมือนกันนะครับ แตกต่างจะไม่เหมือนกันนะครับระหว่างเหรียญเงินกับเหรียญเหรียญเหรียญทองเหลืองนะครับ นะครับ สังเกตได้ตรงนี้เลยนะครับนี่ครับนะครับนะครับตรงนี้นะครับถ้าเป็นเหรียญทองเหลืองนะครับ ตรงนี้จะบางกว่าตรงของเหรียญเงินนะครับเหรียญเงินจะหนากว่านะครับเห็นไหมครับ นะครับ ครับเป็นรูปพระบรมบรรพตนะครับตรงนี้จะหนาบางต่างกันนะครับระหว่างเหรียญเหรียญเงินกับเหรียญทองนะครับบางท่านก็อาจจะโดนร้อนแมวนะครับระวังนะครับถ้าสะสมก็ต้องดูให้ดีๆนะครับต้องรู้แล้วนะครับว่าเออจุด เปลี่ยนจุดต่างกันเป็นยังไงนะครับ จะได้ไม่โดนเขาหลอกนะครับไม่โดนเขาหลอกนะครับบางคนว่าหายากหายากก็ไปเอาเหรียญ อื่นมา ชุบนะครับแล้วก็มาจำหน่ายเรานะครับนะครับนะครับ อันนี้ก็เป็นเหรียญให้ชอบให้เปรียบเทียบให้ดูนะครับระหว่างเหรียญ เอ่อเงินสีเงินกับสีทองนะครับสีทองอ่ะตัว เส้นตรงข้างพระบรมบรรพตเนี่ยจะหนาบางไม่เท่ากันนะครับ นะครับ อันนี้เอามารีวิวให้ดูดูกันให้ทำให้ชมชมกันนะครับขอบคุณมากๆนะครับขอบคุณมากๆนะครับ เดี๋ยวจะเอาเหรียญเงิน อีกรุ่นหนึ่งนะครับที่เป็นเหรียญที่หายากเหมือนกันนะมาให้ ดูกันในภายภาคหน้านะครับนะครับสำหรับวันนี้นะครับสำหรับเหรียญสองบาทสีทองปีสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ดนะครับ ให้ชมกันนะครับท่านใดสะสมเหรียญสองบาทไว้ก็แคะมาดูนะครับว่ามีปีนี้บ้างหรือเปล่านะครับ ราคาสูงนะครับราคาสูงนะครับ แปดสิบเก้าสิบบาทนะครับเหรียญใหม่ๆนะครับนะครับนะครับแต่อันนี้มาให้ชมกันเฉยๆนะครับขอบพระคุณนะครับขอบพระคุณนะครับสำหรับการรับชมนะครับขอบคุณนะครับ เจอกันโอกาสหน้านะครับ